เก้าเลยนะ นี่เขาให้ยังกินเบิดแล้ว
เออหิวข้าวค่ะ
<laughs>
กำลังกินข้าวค่ะคุณปู่ค่ะ ตื่นมากินข้าวแล้วค่ะ เพิ่งกินค่ะครั้งแรกเลยค่ะเนี่ย อาปากลูกอาปาก
เนาะ
คุณยายป้อนข้าวแล้ว
สัตว์ออกบัมบัม
คุณยายป้อนข้าวแล้วหนูหิวข้าวแล้ว
โอ้ยคือดูดจุดๆออกสั่นฮะคือดูดจุดๆออกสั่นอืม
ดันเขาหรือดันออก เสียงปากจับจับอยู่เอ้ย
<laughs> อ่าใส่เกือบ
โอ้เสียงดูดปากไหม โอ้
โอ้อยากไปโดนบ่นี่
เสียงดูดปากไหม
ฮะ โอ้ โอ้คนอยาก คนอยากกินข้าวแล้วเนาะ <laughs>
อยากกินข้าวค่ะ
สองสามมื้อมานี่เพิ่นนั่นเด้ นมมันกินสอง กินสองเทื่อสามเทื่อจังค่อยอันเบิด
เออ เออกินข้าวค่ะ
เดี๋ยวปานนี้ไป นั่นต้มผักตำนิดเอาเดี๋ยว ปวด
ถ้ากินได้พรุ่งนี้ก็กินใส่ผักผักตำลึงวันนี้ลองกินก่อนค่ะหัดกินครั้งแรกของจูนี่เลยนะคะเนี่ย ห้าเดือนครึ่งแล้ว เสียงปากจับๆอยู่เนาะ
<laughs> ก็อยากแต่โดนเว้ย อืม
เสียงปากดูจับๆอยู่แบบนี้
คุณน่ะ
เออเสียงดูดปาก้ไหม
ปุ ยฟังเสียง
ค่ะหิวแต่โดนแล้วค่ะ
ทั้งคุณคุณแม่เพิ่นว่าหกเดือนเต็มค่อยกินว่าซั่น
รอไม่ได้แล้วหนูไม่กินข้าวหนูไม่กินอันนั้นแล้ว
เดี๋ยว นี่นี่นี่อย่าบอกแม่
เออ
มากินก็เป็นตับตับโอนเว้ย
เออเสียงดูดปากตับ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 แบบ
นี่นี่อ้าวแล้ว <laughs> นี่อ้าวแล้ว อ้าวแล้ว
อืมเสร็จก่อนลูกเสร็จก่อนมันเลอะ หิวเข่าอ่าเราจะดูคุณยายกับคุณแม่กินมาหลายวัน
โอ้มีความสุขขนาดเนาะตีนก็ได้
<laughs>
มีความสุขขนาดเลย
โอ้ดูด่ายันคุณยายคุณนา อุนา อุนา
โอ้คุณยายคุณยายสิแยกก่อนให้กินเท่านี้พอ
อูบะ อูบะ แซ่บบ่
จังน้อยนางแล้วจกเขาเป็นใส่จกเอาเอากองเขาลดเลยละ
<laughs> เออ
คุณแม่เพิ่นไปใส่
อยู่ในห้อง สวดมนต์มา
สวนมันว่ะ
ทำวัดเช้า อาม อามอาม เก่งจังเลยค่ะน้องจูเน่เก่งที่สุดเลยค่ะ น้องจูเน่เก่งที่สุดเลยค่ะ อ่าดูกินข้าวกับลูกไม่ต้องสนคนอื่น
อ้าวพอแล้ว พอบ่
เขาว่าสองส่วนมันได้ไหม
หืม
สองส่วนโต๊ะ
มันบ่ฮอดสองช้อนโต๊ะแล้ววะนี่ ไอ้วะเอ้า
เออ อิ่มยัง
ล่างเอาหม้อหูนั่นเป็นเป็นหม้อต้มมันค่อยมีฝาปิดแล้ววางไว้แล้ว ค่อยนั่น หม้อหูนี่ยาว เดี๋ยวเอาจักหน่อยซุมเนี่ยไปเข้าตู้ไว้ ที่แซ่บอยู่ตัวเดี๋ยวเบิ่ง ข้างๆมึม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 กินอยู่พุ่น
เออ
พุ่น
อืม อีกตีเอ้ยอีกตีสกินอีกตี
อืมอืม
โอ้เก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลยค่ะน้องจูนี่น่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะตื่นกินเขาเลยค่ะมื้อนี้
อืม เนี่ย อืม
อ่า
อ่าพอก่อน
พอแล้ววันนี้พอแล้วเก่งแล้วพรุ่งนี้กินใหม่
<laughs>
พรุ่งนี้กินใหม่ค่ะ อ่ะกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยเออ
นี่อย่าไอไหมล่ะ
อิ่มแล้วเหรอ
อย่าไอคอก
เออ
ๆหืม
เออกินข้าวแล้วค่ะ